คำเตือน โปรดใช้ดุลพินิจวิจารณญาณในการรับชม เนื้อหาในคลิปเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ทางสถิติ เพื่อใช้เป็นแนวทางและช่วยในการตัดสินใจ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกกฎหมายเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกครับ พบกันเช่นเดิมครับกับฮานอยเจาะลึกนะครับฮานอยธรรมดานะ เจาะลึกเรามีสูตรเด็ดสูตรพระเอกเราเลยล่ะ ตั้งให้ในปีนี้ก็เป็นสูตรนี้แหละครับในปีนี้เห็นการพิสูจน์กันได้นะครับ ที่ว่าอย่างนั้นคืออะไรครับ อาจารย์ก็คิดว่ามันโอเคนะเพราะว่า ถ้าเพื่อนสมาชิกนะครับที่ติดตามมาดูสูตรแต่ละสูตรอาจารย์แต่ละท่านช่องแต่ละช่องนะ สูตรวิ่งนะสูตรวิ่ง เลขวิ่งนี่แหละ ส่วนใหญ่จะเข้ามาที่เราเห็นนะอย่างมากก็สองดาวหนึ่งดาวสองดาวใช่ไหมครับแล้วก็หลุดแล้วก็หาสูตรมาใหม่นะ ส่วนใหญ่จะเป็นสูตรวิ่งจะเป็นอย่างนั้นแต่สถิติโดยรวมอาจจะเป็นเจ็ดงวดนะอย่างมากก็ไม่เกินเจ็ดงวดนะครับเจ็ดงวดแปดงวดหกงวดเจ็ดงวดอย่างเงี้ยประมาณนั้นห้างวดโดยเฉลี่ยแล้วก็ห้างวด นะแต่ ห้างวดนี่หมายถึงว่าสถิติที่มันถูกต้องมาก่อนแล้วนะ แต่ถ้าสถิติที่แบบว่าที่เราเห็นบนหน้าจอ YouTube เนี่ยที่เราเห็นเนี่ยเราคำนวณด้วยกันเนี่ย แล้วมาอยู่ช่องเราเนี่ยหลังจากที่มันถูกแล้วห้างวดเนี่ย ส่วนใหญ่เราจะเห็นแค่ สองสาม งวดสามงวดอย่างมากนะสามงวดอย่างมาก แต่สูตรที่อาจารย์กำลังกล่าวถึงนี้นะครับ ห้าดาวไปแล้วนะ ถ้าท่านได้ติดตามชมช่องอาจารย์ก็จะทราบว่าห้าดาวนี่คืออะไรนะห้าดาวนี่คืออะไร เมื่อวานนี้ สี่ดาวแปดงวดสถิติเราเอามาตั้งแต่สี่งวดตอนนั้นเรามาสี่งวดเดี๋ยวอาจารย์จะย้อนให้ดูแล้วกันวันนี้พอมีเวลาว่างนะครับเราจะได้มาคุยกันเพราะชอบจังเลยสูตรนี้นะเพื่อนสมาชิกที่คุยกันในไลน์กรุ๊ปก็เออก็โอเคนะอาจารย์ก็นึกว่ามันจะหลุดแล้วนะว่าว่าสี่สี่ดาวแล้วนี่เพราะสูตรวิ่งจริงๆมันไม่เคยนานนานขนาดนี้อาจารย์กลัวมันจะกระโดดขึ้นไปบนจำได้ไหมเมื่อวานนี้นะ แต่ไม่ไม่ไม่พลาดนะ แต่ไม่พลาดจริงๆมันเป็นสูตรวิ่งล่างนะเป็นสูตรวิ่งล่างแต่วิ่งล่างเนี่ยมันเข้ายากกว่าวิ่งบนเพราะว่าวิ่งล่างเนี่ยมันเป็นเลขมีเลขแค่สองตัวเจอเลขเบิ้ลในตัวเดียวเลยยิ่งยากเข้าไปใหญ่ใช่ไหมครับ เออจากอัตราส่วนหนึ่งต่อห้านะหนึ่ง หนึ่งในห้านะ เพราะมันสองตัวนะสองโอกาสใช่ไหมครับตามความน่าจะเป็นก็หนึ่งในห้านะกลับกลายเป็นหนึ่งในสิบไปเลยอ่ะ เช่นมีสิบ สิบตัวเลขเนี่ย หยิบมาแค่หนึ่งเนี่ยให้โอกาสแค่หนึ่งยากนะ แต่ถ้าให้โอกาสสองครั้งหยิบสองครั้งมันก็จะเป็นสองส่วนสิบก็หนึ่งต่อห้านี่คือความน่าจะเป็นนะครับนะตามหลักวิชาคณิตศาสตร์ แต่ถ้าเป็นเลขเลขชุดบนเนี่ยมันก็ยังคงยากอยู่ถ้าเจอเลขเบิ้ลเลขตองเลขหามถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเลขวิ่งนี่จะเสียเปรียบเราต้องไปไปจับคู่นะไปจับคู่ อย่างนั้นจะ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 ดีกว่านะครับ จับคู่จับคู่ฮะก็คือยาวเลยนะเน้นตัวนี้ตัวเดียวแล้วก็ยาวเลยศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า ศูนย์ ศูนย์ เก้า แล้วก็เก้าศูนย์เก้าอะไรครับทั้งหมดนั้นนะครับ นั่นจะดีกว่าเลขวิ่งนะครับนี่ตามความคิดเห็นส่วนตัวนะเพราะว่าถ้าไปเจอเลขเบิ้ลเลขตองเลขหามนี่มันมันค่อนข้างที่จะเสียเปรียบเขานะครับ เสียเปรียบความน่าจะเป็นมันก็ลดลงที่จะเป็นไปได้นี่คือตามหลักการคำนวณเลยนะครับ โอเคคราวนี้เรามาพูดถึงเรื่องตรงนี้เมื่อวานนี้นะครับเราคำนวณกันเนี่ยเราใช้หลักร้อยบวกหลักหน่วย บวกหน่วยล่างสามครั้งสูตรเดิมนี่แหละ นะเก้าบวกหนึ่งบวกสามบวกสามบวกสามนะครับ ได้ทั้งหมดเป็นสิบเก้า สิบเก้าไปบวกหนึ่งกับเจ็ดคงที่เนาะสิบเก้าบวกหนึ่งเป็นยี่สิบใช้เลขศูนย์ได้เลขศูนย์เอาหลักหน่วยศูนย์ไปหน้าเดินหน้าไปเจ็ดได้เลขเจ็ด ศูนย์กับเจ็ดนะเมื่อวานนี้เก้ากุมภาพันธ์ออกอะไรครับเจ็ดเก้าสอง เก้าศูนย์ เมื่อวานนี้เก้าออกดีนะเมื่อวานนี้เก้าออกดีรู้สึก วี พี ก็มีเก้าด้วย ศูนย์เข้ามาตำแหน่งหน่วยล่างครับนี่ถูกต้องเลยวิ่งล่างเรา เจ็ดกระโดดไปตำแหน่งร้อยบน นะจริงๆมันก็สวยงามนะพูดจริงๆนะ เจ็ดถ้าเกิดเป็นเลขวิ่งก็ถูกทั้งคู่นะก็เป็นเลขวิ่งจริงๆก็ถูกทั้งคู่ทั้งศูนย์ทั้งเจ็ดนะวิ่งบนวิ่งล่างแต่วิ่งล่างเราเน้นก็มาที่ตำแหน่งหน่วยล่างนะครับสี่ดาวสถิติแปดงวดต่อไปก็จะเป็นห้าดาวที่อาจารย์เขียนไว้สถิติเก้างวด เก้างวดนะ อาจจะสกอาจจะเลอะนิดนึงนะเพราะมันแผ่นเดิมนะ มันที่อาจารย์ใช้แผ่นเดิมเพราะมันจะได้เข้าใจกันว่าที่มาที่ไปเป็นยังไงนะครับอาจารย์ยังไม่ได้เปลี่ยนแผ่นใหม่เลยคราวนี้ถ้าบางท่านอาจจะเพิ่งเข้ามาชมเดี๋ยวจะย้อนดูสถิติให้นิดนึงนะ เริ่มมันเริ่มเริ่มมายังไงเริ่มมาตั้งแต่วันที่ห้ากุมภาพันธ์วันนี้วันที่สิบเนาะ วันที่ห้ากุมภาพันธ์เนี่ยเราใช้สูตรเนี่ยหลักร้อยบวกหลักหน่วยบวกหน่วยล่างสามครั้งถูกไหมครับ สองบวกแปดบวกสามบวกสามบวกสาม สามบวกกันสามครั้งได้เป็นเลขเก้า ก็เป็นสิบเก้าเดินหน้าหนึ่งเป็นยี่สิบได้เลขศูนย์ ศูนย์เดินหน้าเจ็ดได้เจ็ด เลขออกชุดๆเดิมๆซ้ำๆเริ่มซ้ำๆเหมือนเดิมนะฮานอย ศูนย์กับเจ็ดออกหนึ่ง เจ็ด เจ็ดเข้าตำแหน่งหน่วยล่างนี่ตั้งแต่วันที่ห้า หลังจากนั้นเราก็ติดดาวให้เลยนะ นี่ที่บอกอันนี้เราถูกแล้ววันแรกนะ พอติดดาวปั๊บ หนึ่งดาวนะเนี่ยกว่ากว่าจะได้แต่ละดาวแต่ละวันนะมันถูกกันยังไงนะครับงวดนี้วันที่หก คำนวณได้เจ็ดสี่อีกสังเกตเจ็ดมาดีไหมเออเจ็ดกับศูนย์นะ เจ็ดมาดีนะเจ็ดบนเจ็ดล่างเลยงวดนี้ เจ็ดอันนี้ก็ศูนย์บนไหมเจ็ดกับศูนย์เข้าบนล่างเลย อย่าลืมนะว่าศูนย์นี่เข้าตำแหน่งหน่วยบนเจ็ดเข้าหน่วยล่างอีกแล้ว งวดนี้เจ็ดเข้าสิบล่างนะครับสี่เข้าร้อยบนถ้าสังเกตดูดีๆทำไมอาจารย์ถึงเขียนว่าวิ่งล่างวิ่งบน ก็มันมาจากตรงนี้แหละครับ ไม่ใช่มโนเองนะ เอาดูดีๆนะ ศูนย์เข้าตำแหน่งไหนครับหน่วยบน เจ็ดเข้าตำแหน่งหน่วยล่าง คนแรกเลยนะที่เอามาที่สูตรนี้นะถ้าจะย้อนไปดูโน่นก็มานี่เลยครับ มันมีที่มาที่ไป ถ้าย้อนไปห้างวดสิบงวดเลยที่เจ็ดแปดงวดเลยนะเจ็ดเข้าตำแหน่งร้อยบนสี่เข้าหน่วยล่าง สองเข้าตำแหน่งไหนครับหน่วยล่างเก้าเข้าตำแหน่งครับหน่วยบน ประทับใจไหมครับสูตรนี้ สามเข้าตำแหน่งร้อยบนศูนย์เข้าตำแหน่งหน่วยสองตัวล่าง นี่อาจารย์ไม่ได้ชี้ให้สังเกต ถ้าใคร ติดตามจริงๆนะดูที่อาจารย์พูดจริงๆแล้วจะได้เห็นว่าเอ๊ะทำไมอาจารย์เขียนวิ่งล่างวิ่งบน ทวนอีกครั้งนะครับเจ็ดเข้าร้อยบนสี่เข้าหน่วยล่าง สองเข้าหน่วยล่างเก้าเข้าหน่วยบน สามเข้าร้อยบนศูนย์เข้าสองตัวล่าง สามเข้า สองตัวล่างศูนย์ไม่เข้าไม่เป็นไรช่างมัน นะครับหลังจากนั้น เจ็ดเข้า หน่วยล่างศูนย์เข้าหน่วยบน วันนี้แหละครับ วันที่หก หนึ่งดาวเจ็ดเข้าสิบล่างสี่เข้าร้อยบน สวยงามนะ วันนี้แหละครับ หกเข้าสิบล่างสามไม่เข้าโอเคไม่เป็นไร นี่สองดาววันที่เจ็ดกุมภาพันธ์หลังจากวันที่เจ็ดกุมภาพันธ์ขึ้นมาวันที่แปดกุมภาพันธ์ วันที่แปดกุมภาพันธ์ คำนวณได้เลขอะไรครับเลขสามกับเลขศูนย์นะครับ ตอนนี้ก็เป็นกี่ดาวแล้วล่ะสามดาว สามเข้าสองสามสามเนี่ยออกสองสองสองครั้งแล้วนะ ในในแปดงวดเนี่ย สามสามเข้าสองตัวล่าง ไม่เป็นไรแล้วศูนย์ยังไม่เข้าบนแต่มาแก้คืนตัวนี้วันที่เก้าเมื่อวานนี้ศูนย์เข้าหน่วยล่างเจ็ดเข้าร้อยบน อาจารย์ว่า เลขวิ่งตัวนี้เนี่ยวิ่งบนวิ่งล่างน่าสนใจมากน่าสนใจมาก แต่กลัวอย่างเดียวนี่ถ้าเกิดมันไม่หลุดบนอ่ะไม่ไม่หลุดล่างก็บนอ่ะนะน่าสนใจลองดูครับเอาเอามาดูวันนี้เป็นยังไงสิบกุมภาพันธ์ จะยืนยงคงกระพันไหมกับที่จะขึ้นไปถึงหก หกงวดหกดาวไหมนะลองดูวันนี้ห้าดาวแล้วนะห้าดาวผ่านไปแล้วคือถูกเราเห็นบน YouTube เราห้าวันนะห้าวันมาแล้ว นะครับเอาละครับ หลักร้อยเลขอะไรครับเลขเจ็ด หลักหน่วยเลขศูนย์เลขสองเจ็ดกับสองคราวนี้พอดีหน่วยล่างเป็นเลขศูนย์ก็ไม่ต้องไม่ต้องบวกกันนะศูนย์บวกศูนย์ได้ศูนย์ได้ศูนย์นะ เจ็ดบวกสองได้เก้าเนาะ เก้าเดินหน้าเป็นหนึ่งเป็นสิบใช้เลขศูนย์ ศูนย์บวกเจ็ดได้เจ็ดหนาวแล้วครับศูนย์กับเจ็ดตัวนี้แหละครับ จะอยู่ไหมฮะ มีแต่เจ็ดกับศูนย์ศูนย์กับเจ็ดนี่แหละวนกันไปวนกันมาอยู่นี่แหละเอาลองดูครับรอผล สิบกุมภาพันธ์เราได้เลขสองเลขศูนย์กับเลขเจ็ดนะ เพื่อนคิดว่าไงครับเพื่อนสมาชิกคิดว่ายังไงก็ลองดูครับหรือว่ามันอาจจะยุติที่ห้าดาว นะ เออลองดูก็ก็ก็ใกล้เคียงกันนะครับ แต่อาจารย์ค่อนข้างที่จะชอบทางชุดบนมากกว่า โอเคครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับทีมนี้สวัสดีครับ คำเตือน โปรดใช้ดุลพินิจวิจารณญาณในการรับชม เนื้อหาในคลิปเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ทางสถิติ เพื่อใช้เป็นแนวทางและช่วยในการตัดสินใจ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกกฎหมายเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย